บทวิเคราะห์ฟุตบอล ยี่สิบห้า ตุลาคม ไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลีกาสเปน เป็นการปะทะกันของเกตาเฟ่เตรียมเปิดสนามโกลิเซียมอัลฟองโซเปเรสดวลแข่งกับเซลตาบีโกโดยทั้งสองทีมจะลงสนามกันในช่วงดึกของวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สองนาฬิกาตรง หรือเข้าสู่ช่วงเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เกตาเฟ่ภายใต้การคุมทัพของกิเก้ซานเชสฟอเรสเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างย่ำแย่สุดๆจมบ๊วยของตารางยังไม่สามารถชนะใครได้เลยตั้งแต่ลงเล่นมาแล้วเก้านัดแพ้ไปถึงเจ็ดเกมเสมอไปสองเกมมีแค่สองแต้มปัญหาใหญ่เป็นเกมบุกที่ทำประตูได้น้อยสุดๆขาดความคิดสร้างสรรค์ในการเข้าทำแถมแนวรับยิ่งรั่วสุดๆเสียประตูเป็นว่าเล่นหากไม่สามารถเร่งฟอร์มให้ดีขึ้นกว่านี้คงต้องลุ้นหนีตกชั้นแบบยาวๆจนจบฤดูกาลนี้แน่ๆสภาพความพร้อมของทีมในโจทย์ใช้งานเอลิกกาบาโกยาคุบยังโตและบีโตโลที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่สามรายนอกเหนือจากรายชื่อข้างต้นพร้อมลงล่าชัยนัดแรกให้ทีมได้ทั้งหมดโดยสตาร์ที่เป็นตัวความหวังสูงสุดในการล่าตะข่ายแดนหน้าขอเล็งไปที่ซานโดรลามิเลสกองหน้าตัวเก่งที่ทำไปแล้วสองประตูในปีนี้ ห้านัดหลังสุดของเกตาเฟ่เสมอสองนัดแพ้สามนัดเซลตาบิโก้ลูกทีมของเอดูอาโดคูเดตฟอร์มการเล่นในปีนี้ยังคงลุ่มลุ่มดอนดอนจมอยู่ในกลุ่มท้ายตารางลงสนามไปแล้วเก้านัดชนะเพียงแค่สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงหกนัดเกมรุกยังคงดูดีมีทีเด็ดในการยิงประตูแต่ต้องเพิ่มเรื่องความคมปัญหาที่แก้ไม่ตกเป็นเรื่องของเกมรับที่เสียประตูเป็นว่าเล่นในช่วงเวลาสำคัญกลายเป็นว่ายิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่พอเสียทีหากไม่ทำฟอร์มให้กระเตื้องขึ้นมีสิทธิ์สูงที่ต้องมาลุ้นหนีตกชั้นแบบเดิมๆความพร้อมของทีมด้านนี้สมบูรณ์ไร้ที่ติไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนจะนำทัพมาโดยยาโกอาร์ตปาสกองหน้าตัวเก่งที่กดไปแล้วสองประตูในซีซั่นนี้ ห้าเกมหลังสุดของเซลตาบิโกชนะสองนัดแพ้สามนัด เกตาเฟ่ฟอร์มรวมๆนั้นย่ำแย่จริงๆห่วยทั้งเกมรุกและเกมรับนัดนี้ได้เล่นในรังคงต้องการประเดิมชัยชนะนัดแรกในซีซั่นนี้เสียทีโดยการเปิดเกมบุกแบบเต็มสูบส่วนทางเซลตาบิโกออกมาเยือนก็จริงแต่การเจอกับบอลในเกรดเดียวกันไม่มีอะไรต้องกลัวเป็นไปได้สูงที่จะเปิดหน้าแลกวัดให้รู้กันไปเลยเชื่อว่ารูปเกมนัดนี้จะเป็นการเปิดแลกกันแบบสนุกฝั่งใดคมกว่าในพื้นที่สุดท้ายมีโอกาสเก็บชัยไปได้สูง ห้านัดหลังสุดที่เจอกันเกตาเฟ่ชนะสองนัดเซลตาบิโกชนะหนึ่งนัดและเสมอกันไปสองนัด ราคาคู่นี้ออกมาที่ราคาเสมอเมื่อเทียบศักยภาพแล้วทั้งสองทีมเป็นบอลเกรดเดียวกันแทบไม่มีใครเหนือกว่าหน้าเสมอนั้นมีสูงแต่ถ้าให้เลือกวัดใจฟันธงขอยึดฝั่งเจ้าถิ่นเกตาเฟ่เพราะอย่างน้อยคงอาศัยความได้เปรียบในการเล่นในรังบดเอาประตูชัยไปได้